ไปหาหมอแล้วหมอบอกว่ากระดูกทับเส้น มันจะมีอาการปวดแล้วก็ชาที่บริเวณต้น โคนขานะครับ แล้วก็ไล่ลงไปเนี่ยกล้ามเนื้อมันจะตึง นะครับ เส้นเอ็นจะตึงแล้วก็ ขาขาแข็งฮะขาลักษณะเหมือนขาแข็ง ส่วนข้างขวาเนี่ยนะครับ มีปัญหาเรื่องหัวเข่า นะครับ หัวเข่านี่จะดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเวลาเดินนะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นผมเป็นมาประมาณห้าปีกว่า อืม มีอาการปวดขา แล้วก็จะมีโรคความดันด้วยนะครับ ภูมิแพ้ โรคหลอดเลือดนะครับ ระบบเลือดนะครับวันรุ่งขึ้นผมมากินกาแฟดอปิโอไออาการปวดขาที่ผมเป็นเนี่ย มันทุเลา ซึ่งมันไม่ใช่เกิดจากยา เพราะถ้าถ้ากินยาแล้วไม่ใช่แบบ นะครับ อันนั้นคือวันแรกนะครับ พอวันที่สองกินเข้าไปนี่ ขารู้สึกมันเบาๆนะฮะขามันเบาแล้วมันเดิน มันก้าวได้เดินกว้างขึ้นนะครับ ไกลขึ้น นั่นคือว่า อาการปวดไม่มี แล้วผมลองบีบบีบที่ขาดูนะครับ มันไม่แข็งละ กล้ามเนื้อนี่นี่โอเคแล้วนะฮะ ก็ แปลกใจมากครับว่าเอ๊ะทำไม กินกาแฟ นะครับ กินกาแฟเข้าไปตัวนี้ทำไมมันมันอาการมันดีขึ้น นะครับ ปกติแล้วผมจะเป็นคนที่มีความดันสูง ปกติของผมนี่จะต้องร้อยสี่สิบขึ้นไป นะครับ ก็เลยวัดดูวัดความดันนะครับ เหลือร้อยยี่สิบสอง นะครับ จากร้อยสี่สิบที่วัดทุกครั้งอะทุกวันนะฮะร้อยสี่สิบขึ้นเนี่ยเหลือร้อยยี่สิบสอง ก็สงสัยนะครับ เพราะว่ายังไม่รู้จักกาแฟตัวนี้ดีเลยก็ขับรถมาคุณนุ้ยที่บ้านอีก นะครับ ก็คุยกับคุณนุ้ยคุณนุ้ยก็เลยอธิบายให้ฟัง ว่าคือกาแฟอะไรอะไรนะครับ ผมเลยขอซื้อดอปิโอของแกหนึ่งกล่อง ก็กลับไปกินนะครับ เก็บไปกิน ผมกินไปไม่ถึง รวมที่แกให้ไปด้วยนะครับ ประมาณหกซอง
อืม
ขานี่ดีขึ้นเลยครับ นะครับ ขาดีขึ้น แล้วก็อาการ ไอ้ ผมจะมีอาการกล้ามเนื้อกระตุกนะฮะบริเวณหัวใจเนี่ย ก็คือหลอดเลือดมันอุดตัน
ครับ
นะครับ อาการมันมันไม่กระตุกนะครับ เพราะว่าปกติถ้าทำอะไรเหนื่อยๆแล้ว มันจะกระตุกเลย นะครับ ผมต้องนั่งนิ่งๆนะฮะ
อืม
แล้วก็ปวดหัวก็ไม่เป็นนะครับ ปวดหัวก็ไม่เป็น เอ่อ มันมันรู้สึกร่างกายมันสดชื่นนะครับ
ครับ
ระบบขับถ่ายอะไรก็ดีนะฮะ โดยปกติผมปัสสาวะเนี่ยจะมันจะออกแบบกระปิดกระปอย
อืม
นะครับกระปิดกระปอยแล้วพอได้กินกาแฟนี่ มันมันไหลดีขึ้นนะฮะปัสสาวะเนี่ยดีขึ้นเลย อันนี้นะครับ ก็ รู้สึกดีใจมากนะครับ แล้วก็เลยมั่นใจและเชื่อมั่นมากนะครับ ว่า อ่า ผลิตภัณฑ์ของบริษัท เอ็น แอล Wellness เนี่ย ดีมากๆเลยครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ เชื่อถือได้นะครับ จากที่ตัวเองได้ได้ได้ทดลองกินนะครับ